ตรงนี้ครับ U-pipe U-pipe มันก็จะออกคล้ายๆกับ ท่อไข่ท่อมัน คล้ายๆกับ คอฟูล เอช ดี ครับ โอ้ ลั่นมาก โอเค
เอ๊ะแน่นว่ะอ่า
ครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผม
X กับ U
X กับ U อะไร X กับ U U ไปกับ X ไปใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
อันนี้รถรุ่นอะไรครับ
Triumph สี่ร้อย
<laughs> แล้ววะทำคันนี้ทำการตกแต่งอะไรบ้าง ดูโอ้
โล ฮะ หาอยู่พี่
ธุระเยอะจริงๆครับ
หาอยู่พี่ต้อยไม่โทรหาไม่รับ โอเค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 
นี่ก็จะเตรียมรถนะครับ ออกล่าครับวันนี้
โอเคเอาครับครับครับ อืม หมายถามว่าโทรหาแกไม่รับอืม
อู้อันนี้เครื่องมืออยู่ครบหมดเลยวะนะ
ครับผม
โอเคโอเค
หาชมได้ยากนะครับผม
เจอเลย
ต้องมาสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
ครับครับครับ อ่าฮะ อ่า
มาดูเครื่องครับ โอ้โห เต็ม เอาต่อเร็ว
อันนี้คือตัว U อันนี้คือ U ไปนะ ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ X ไป ไปเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาฟังซุ้มเสียงกัน นะ
อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ U ใช่ไหมครับ
U แล้วปลายนี่
อ๋อ U กับปลาย
เป็นเป็นมันเหมือนท่อฟูเลย
ท่อเดิมใช่ไหมท่อเดิม คอเดิม
คอเดิมเลย ทีนี้เป็นฟูเลย
Full เอช ดี บ่
ฟูเลย full option เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาเสียงดู
อ่าครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง U ไปนะครับ
โหฉีดโหฉีดทำไมวะ นะเสียงอ่ะ ด้านล่างด้านล่าง
ตัวนี้ครับ U ไป U ไป มันก็จะออกคล้ายๆกับ ท่อไข่ท่อมัน คล้ายๆกับ คอ Full เอช ดี ครับ โอ้ ลั่นมาก โอเค
เสียงแน่นหน่อย แน่นแน่นหน่อย
อะไรแน่น
เสียงอย่างแน่นหน่อย
อะไรแน่น
อ่าลองตัว X ฮะ
อะไรอะไรแน่น
ลองดูตัว X ไปหน่อย
X ครับตัวนี้ X X มันก็จะคล้ายๆเดิม
ไปดูกันนะไปดูกัน นิ่มหน่อยนิ่มนิ่มนิ่มนิดนึง
ดังคนละแบบครับ
นิ่มนิดนึง
อันนี้จะออกนุ่มๆนะครับ
ไม่ค่อยดังมากนิ่มหน่อย
โอเค ปิด
รายงานพี่ด้วย เออนะพี่จะโทรหาอยู่
ถึงห้องรายงานพี่ด้วย อู้ ไปหาเด็กอีกเหรอ
พี่ไปสาขาไหน
โอ้ โดนน้ำหรือเปล่าวะ
ติดไหมนี่
ติดล้างน้ำคือ อืม
จะไปเที่ยวแล้วดื้ออีกแล้ว เสียงแน่นๆ ขอฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ
Up this morning, Lord, we gonna lift each other up and stand as one. Up this morning, every child of every mother, up we stand as one. Well, I know that gloom's been heavy, child, and your hope's been trapped in ice. Oh, but we can bring our sparks together.